เอากันละครับก็สวัสดีทุกท่านกันเช่นเคยครับผมนะกับ Eak Non Len กันอีกแล้วครับผมนะก็ผ่านไปหลายหลายวันแล้วมั้งเนี่ยนะครับหลังจากที่สุ่มของ Tower of God ไปนะครับก็เลยไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตัวละครนะครับ3ตัวนั้นเลยนะครับนะแต่วันนี้ผมก็ไม่ลืมฮะไม่ลืม <laughs> นะไม่ลืมนะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดตัวละครทั้ง3ตัวนะครับของ Tower of God นั่นเองนะครับนะประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะมี นะครับสามตัวนี้ธาตุแดงธาตุ น้ำเงินธาตุเขียวมีครบ3ธาตุเลยนะครับผม มาดูตัวแรกกันครับผม เป็นจูไวโอเลเกรสนั่นเองครับผมนะ นะครับก็ จะเป็นดู skill ก่อนครับผมก็คือเป็น Fire Wave Explosion ครับผมก็คือลดความป้องกันความสามารถด้านป้องกันของศัตรู1รายเนี่ย 40% เลยเป็นเวลา3 turn แล้วสร้าง damage 300% ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับนะก็เน้น Attack นะครับนะส่วนข้อมูล skill ผมก็คือเป็นหนามคลุมคลั่งก็คือถอดเอฟเฟกต์ debuff ของพวกพ้องทั้งหมดเนี่ยนะครับเพิ่ม stat พื้นฐาน 30% เวลา3 turn และมอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff นะครับนะก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าล้าง debuff คล้ายๆรูเชลอะรูเชลแบบธาตุนางฟ้านะครับนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเพิ่ม1คนนะครับก็คือล้างเพิ่ม stat 1คนนะครับแล้วก็2ก็คือเพิ่ม stat ทั้งหมดนี้นะครับ 20% นะครับแต่นี่ก็คือล้าง debuff เลยอะไรคือแบบว่าอะไรติด debuff ก็คือล้างหมดเลยแบบกูล้างหมดเลยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ เป็นของปีกนกยูงครับผมก็คือสร้าง damage 230% นะครับของพลังโจมตีกับศัตรู1ราย summon นะครับผมและมอบพลังแห่งหนามแก่ตนเองเป็นเวลา2 turn ครับผมก็คือเพิ่มอัตรา critical 3เท่านั่นเองนะครับนะแล้วก็เป็นของ ผู้แบกความหวังนะครับผมนะก็คือเมื่อเราต่อสู้ใน PVE ก็คือแบบเน้นผ่านด่านนะครับนะมอบพลังแห่งหนามแก่ตนเองเนี่ยเป็นเวลา2 turn นะครับเมื่อถอนพลังแห่งหนามจะถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดสิ่งพวกพ้องและเพิ่มแรง skill ของตนเองอีกทั้งเมื่อถอนพลังแห่งหนามจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอสุวอีก 20% 1 ครั้งนั่นเองนะครับผม นะก็คือพลังแห่งหนามมันก็คือ damage ที่สิ่งพวกพ้องเนี่ยสร้าง 20% แล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยคือลบ 20% นั่นเองนะครับ เรามาดูท่าของ ไวโอเลเกตนั่นเองครับผมครับโอเคปลดล็อกนะครับเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องไปหาในเรื่องครับผมก็ปลดได้แน่นอน อ่ะ มาที่นักฆ่าครับผมนะ มี skill ถอดเอฟเฟกต์ debuff ของบอลทั้งหมดและเพิ่ม stat พื้นฐานด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะเราจะมาดูท่าก่อนแล้วกัน มา เหมือนขี่สไลด์อะสลามอะ อ๋อเมฆเหรอ โอเคนะครับ เพิ่มสถานการณ์ป้องกันนะลดการป้องกันนะ โอเคก็โอเคนะ เอาโอ้ยเพิ่มแรงด้วยโอ้ ว่ามีเพิ่มแรงด้วยนะฮะเอามาดูฮะ ดู2กับ3แล้วกัน
僕は戦います。
โอเค แล้วก็ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคแล้วก็ ไอ้ท่านี้ไม่ต้องดูแล้วหนึ่งก็ได้มั้ง
僕は戦います。
อ๋อที่มันลอยคือน้ำเหรอ ครับผมนะ ก็คือมันเพิ่มแรงเหรอ นะครับมาดูท่าไม่ตายอันติ ว่าจะเป็นที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะ โอ้โห
ここまでです。近づけるのは。
พุ่งเลย โอเคนะครับก็ตามนี้นะฮะ ว่าที่เพิ่มแรงเนี่ยคือผมปลดล็อกอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วนะปลดล็อกอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วนั่นเองนะฮะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น มา โอเคผมเราจะมาอัพกันนะครับผมนะ โอเค อัพไปให้หมด
みんなが幸せなんてことは
เรามาดูว่าประโยคของ
ありえません。
จูอะไรเนี่ยเป็นยังไงนะฮะมาดูกัน ปิดชุดซะด้วย
みんなが幸せなんてことは
หน้าน้องแบบ ละมุนมากอ่ะผู้ชายเลยวะเนี่ย <laughs> นะ โอเคนะครับอ่ะ
みんなが幸せなんてことは
อือหือ
ありえません。
นึกว่าริมุรุ <laughs> นะครับ เออ ฉันคือจูเวลเลเกรสมีชื่ออยู่เพื่อฆ่า จาฮะกับตระกูลของเขาถอยไปซะ เพราะจากนี้ฉันไม่ต้องการทำให้ใครต้องเจ็บตัวอีกแล้ว
みんなが幸せなんてことはありえません。
โอเค นะครับก็ มาดูตู้เสื้อผ้าก่อนนะผม นะว่ามีอะไรบ้างก็มี3ชุดนะที่เฮ้ยชุดสุดท้ายน่าจะเท่อยู่นะชุดที่1ครับผมชุดที่2ก็คือชุดเก่าชุดที่3ผม อย่างเท่ นักฆ่ารัตติกาลเพราะข้าคือ แบทแมน มาหยอกหยอกหยอก โอเคก็มีถุง2มือนะผมถุงมือก็เป็นถุงนักฆ่าครับผมแล้วก็เป็น ถุงมือ Wave Controller <laughs> โอ้โหชื่อโคตรยาวบิวตี้ผมก็คือเป็น ผมแบบเสยๆหน่อยแบบผู้ชายอะผู้ชายแบบนี้ดีกว่าน่ารักดี ทรงพื้นฐานกับทรงผมแต่งทรงนะครับผมสูงทุกสีนะผม แล้วถุงมือของออสลัมห้าครับผมออส ฮอตออสฮัมลา ชื่ออ่านโคตรยากครับผม นะครับเพิ่มค่า effect buff ที่เกี่ยวกับ stat ที่ติดพร้อมๆใน PVE ครึ่งหนึ่งยกเว้นขโมยอ๋อเพิ่มค่าของ effect debuff stat อ๋อคือเพิ่มค่านั่นเองครับผมเช่นถ้า เช่นลูเชียเนี่ยถ้า buff เนี่ยมันเพิ่ม 10% ใช่ไหมอาจจะเพิ่มสัก 15% ประมาณนี้นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้นะแต่ถุงมือโคตรเทพเลยนะครับถุงมือของออสฮัมลานะครับนะประมาณนี้นะครับเอาเปลี่ยนไปเลยแล้วกัน โอเคอย่างเท่ขอเป็นชุดแล้วกันตัวนี้ชุดเท่ดี ส่วนผมก็เอาทรงนี้แล้วกัน น่ารักดีนะโอเคครับผม ส่วนทรงผมนั้นนะก็ผมว่าน่าจะ ปล่อยเราก่อนก็แล้วกันนะครับผม นะก็ตามนี้ครับผมโอเค มาดูกันนะผมเผ่าพันธุ์มนุษย์ครับผมเพศชายอายุไม่ระบุวันเกิดก็ไม่ระบุส่วนสูงไม่น้ำหนักก็ไม่มูลก็ไม่ระบุนะครับคนพากย์ก็คือ ไทจิไม่ใช่ดิจิมอนนะไทจิอิชิคาวะครับผมก็เป็น โอ้โหต้องบอกว่า ผมไปดูอะนะครับคนเนี่ยน่าจะเป็น คือคนเนี่ย เขาชื่อแบมในโลกจริงนะครับผมนะครับนะแต่ว่าคือตัวละครผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เท่าที่ผมไปศึกษาดูก็จะมีเช่นเซจิเนี่ยก็มาจาก Bloom Into You นะแล้วก็ แคนคลายใช่ไหมคลายจาก Eternity Trigger ครับผม นะแล้วก็ เรโตะนะเรโตะนี่น่าจะ World End Harem นะครับนะประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะคนคนนี้ ยังไงอ่ะไม่ค่อยคุ้นอ่ะ คนภาคคนนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับนะตามนี้ไปนะครับส่วนภาษาของผมมาดูกันนะฮะคนใจดีครับผมนะจูไวโอเล่นะครับและบันเนี่ยก็คือทั้งใจดีทั้งเอาใจใส่อย่างผิดคาดนั่นเองนะครับผม ถ้าเพิ่มเป้าหมายแล้วก็นะครับจูไวโอเล่และบันเนี่ยนะครับไม่มีวันหยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนะครับนะเพื่อนพ้องคนสำคัญนะครับผมจูไวโอเล่กับบันเนี่ยเป็นเพื่อนพ้องเป็นคนสำคัญนั่นเองนะฮะ แข็งแกร่งแม้ไร้อาวุธนะครับผมจูไวโอเลกับเดียเน่เนี่ยแข็งแกร่งมากแม้จะใช้มือเปล่านะครับนะเพื่อนพ้องคนสำคัญนะผมจูเอลเลและเดียเน่เนี่ยเห็นเพื่อนพ้องเป็นคนสำคัญนะครับผมและไม่ยอมแพ้ครับผมจูเอลเลและเดียเน่เนี่ยไม่ยอมแพ้แม้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมมันต้องแข็งแกร่งด้วยนะ โอเคครับผมท่านี้ก็ตามนี้ผมนะรูปภาพ นะครับ
変色はしません。
แค่นี้เหรอ
変色はしません。
โอเค
お金は僕より師匠の方がたくさんあります。
มันคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ใช่ไหม
顔を隠さなくてもみんな僕だって気づきませんね。
โอเค นะครับเพิ่มแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็พอบ้างเนอะโอเคเรามาดู motion ครับผม motion เป็นไงบ้างนะฮะ ปฏิเสธ ชอบตาถลึงมากเลย <laughs> เศร้าเศร้าหน่อยเศร้าหน่อย โอเคนี่คือเศร้า โกรธโกรธกูต่อยจริงๆนะ <laughs> โกรธตกใจ โอ้โหตกใจ นี่เหรอนะโอเคผมกับจูเรเกสไปแล้วนั่นเองนะครับผมกับ Tower of God ตัวแรกนั่นครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมน่าเป็นนางเอกแหละนะครับผม กับ ฮายุริจาฮาสนั่นเองนะครับผม
最初とか最強とか、そういうのは興味ないから。
นะครับโอเคดูเลยแล้วกันครับผมเอกลักษณ์ก็คือความเชื่อที่สืบต่อกันนะครับผมเพิ่มเศษพื้นฐานของอัศวินผู้พ้องของมนุษย์ 5% ต่ออัศวินผู้พ้องมนุษย์ที่ต้องการสู้1คนก็มี3คนก็เป็น 15% นั่นเองครับผมหากตัวเองใช้ skill เนี่ยหรืออัศวินผู้พ้องของมนุษย์เนี่ยได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูเนี่ยจะมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบนะครับแก่ศัตรูที่ต้องการเวลา4 turn นะครับนะหากตนเองใช้ skill ศัตรูเนี่ย ที่น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบทับซ้อนสูงสุดเนี่ยจะเอฟเฟกใช้ skill ทั้งหมดไม่ได้เวลา1 turn นะโอ้ถือว่า ตัวใบ้เลยนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบก็คือในที่สร้างลบ10 เซนทับซ้อนได้3ครั้งนั่นเองครับผมรับไปเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม stat ไม่ว่าทีมเราจะใช้ skill อะไรเนี่ยก็คือเพิ่ม stat แต่ถ้าครบ4 turn เมื่อไหร่เนี่ยก็4 turn เนี่ยถ้าทับซ้อนสูงสุดเนี่ยก็คือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยใช้ skill ไม่ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็น Scarlet Gatling ครับผมถอดตั้งท่าของศัตรู1รายและสร้าง damage 500% ของพลังโจมตีนะครับผม ต่อมาเป็น นะครับRed Well Red Shot นะครับผมถอด effect buff และตั้งท่าของศัตรูทั้งหมดและสร้าง damage 210% ของโจมตีนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าใครแบบตั้งท่าถอด buff เนี่ยก็ถือว่าโอ้โห งานหยาบไปเลย แล้วก็ครานอสครับผมก็คือมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบ1อันแก่ศัตรู1รายเวลา4 turn นะแล้วสร้าง damage 500% ของมันโจมตีโดยไม่ติด critical นะครับแล้วก็ สร้าง damage เพิ่มเติมอีก 75% จาก damage critical 100% นะถ้าใครจะเล่นตัวนี้ก็คือเน้น damage critical นะครับนะ โอเคนะครับเรามาดูการใช้ skill กันนะว่าของเจ๊จะเป็นยังไงบ้างผมกับฮายุริจาฮาร์นะครับผมมี skill ที่สามารถถอนตั้งท่าของศัตรูได้นั่นเองนะฮะ ก็ จะเป็นนางเอกกันแหละเอาดูง่ายๆนะครับมาดูท่าแรกกัน เร็วอยู่นะเราเนี่ย เร็ว เร็วกว่านี้คิริโตะ ใช้หมัดเหรอ โอเค Red Shot นะ กระสุนวิญญาณเหรอ ปุ้ม ฮ่า ฮ่า โอโลฮาเมฮา นึกว่าดราก้อนบอลโอเคอันตีครับผมมาดูกัน
うーん。
อือหือ
どれにしようかしらね。
กันดั้มวิงทวินบัสเตอร์ไรเฟิลนะชัด กันดั้มวิงจะชัด บาบอ นึกว่ากันดั้มวิงประกบปืนยิง ชี้หาละนะ ก็ตามนี้นะครับผมกับยูริจาฮานั่นเองนะครับ มา แล้วก็จะมา
内緒とか最強とか、
อัพเลเวลกันนะครับผมตามนี้ไปนะฮะ
そういうのは興味ないから。好きになるのに理由なんてある？
มันพูดซับซ้อนเหรอ โชดูเคน โอเคดูกันนะว่าเนาะเนี่ยเจ๊จะพูดอะไรบ้างนะ
誰かを好きになるのに
เปลี่ยนชุดซะด้วย
理由なんてある？
โชดูเคน โอเคครับผม นะแล้วก็ ดูอีกรอบหนึ่ง
誰かを好きになるのに理由なんてある？
นะโอเค โชดูเคน ชอบท่าเกมมากเลย โอเค
誰かを好きになるのに理由なんてある？
ถ้าต้องการ เจ้าหญิงที่ทำตามคำสั่งดังตุ๊กตาแสนสวยก็เชิญไปหาที่อื่นเถอะฉันน่ะ แต่สิ่งที่ถูกต้องด้วยตัวเองและทำตามความคิดของฉันนี่แหละคือที่ของเจ้าหญิงในแบบของฉันไงล่ะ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 โชริวเคน นะ สิ่งที่ดีต้องโชริวเคนนะ โอเคผมก็มาดูตู้เสื้อแพ้เอ้ยตู้เสื้อผ้าครับผม ผมเป็น ปลาช่อนสีดำนะครับผม แล้วก็เป็นของเจ้าหญิงจาฮานะครับผมแต่ชื่อแปลกๆปลาช่อนสีดำปลาช่อนเหรอปลาช่อน นะครับผมแล้วก็เป็น maid battle maid จัดเลย
誰かを好きになるのに理由なんてある？
โอเคเอา battle maid ดีกว่าแล้วก็เป็นของ Inventory ครับผม กับ อุปกรณ์ทำความสะอาดของ maid นี่เหรอโอ้มีหม้อมีโอ้โหมีไม้กวาดมีครบเลย นะครับแล้วก็ beauty ก็คือเป็น maid ครับ maid เครื่องประดับผมของ maid กับโชว์พื้นฐานเอา maid ไปเลยพี่ เชี่ยน้องเอา maid ไปเลย
かを好きになるのに
ปิ้ว
理由なんてある？
กับนะครับผมโอ้โห เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนโอ้แสงสีแสบตาท่านผู้ชม
誰かを好きになるのに
นะครับผม ส่วนวุฒิก็ของน้องยูริก็เป็นของกองเก็บของของกองเก็บของของกองเก็บของ
理由なんてある？
ของยอดนะครับนะก็คือเพิ่มต้านทาน critical และป้องกัน critical ของทีมพร้อม 30% นั่นเองนะครับนะครับเป็นกล่องเก็บของของยอดนะครับผมโอเคนะครับตามนี้ไปนะฮะ แม่เมดเลยครับผม ก็เป็นมาดูกันนะผมว่ามีอะไรบ้าง พามาดูนะผมเพศหญิงอายุวันเกิดส่วนสูงน้ำหนักหมู่เลือดไม้ระบุบอกแล้วไม้ระบุ นะครับผมส่วนคนพากย์ก็คือเป็นมาริโกะฮอนดะครับผมก็ คนที่พากย์มาริโกะฮอนเอ้ยไม่ใช่คนพากย์สิเขาเรียกว่า คนพากย์ตัวนี้เนี่ยก็ ไปศึกษาดูเนี่ยก็จะเป็นยูโกะ ไอโออีก็คือดิจิโจอะที่แบบเป็นการ์ตูนฮาๆนะครับผมแล้วก็เป็นแซนโดรนของ Genshin Impact นั่นเองครับผมนะตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แซนโดรนเนี่ยแต่มาจากเกม Genshin Impact นะครับผมประมาณนี้นะ ที่จำได้3ตัวก็คือเป็นยูโกะจากดิจิโจครับผมแล้วก็แซนโดรจาก Genshin Impact สุดท้ายก็เป็น นี่แหละครับผมยูริจาหาเนี่ยนะโอเคดูภาษาผมภาษาเป็นยังไงบ้าง เชื้อสายสูงส่งก็คือยูริกับเอลิซาเบธเนี่ยก็คือมีเชื้อสายสูงส่งนั่นเองครับผมก็คือเป็นเจ้าหญิงนั่นแหละ นะครับเจ้าหญิงก็คือยูริเอลิซาเบธก็คือตั้งคู่นะครับเป็นเจ้าหญิงนะครับนั่นเองนะครับนะอาจจะอิจฉานิดหน่อยครับผมเอลิซาเบธเนี่ยอาจจะอิจฉาในนิสัยกล้าบ้าบิ่นของยูริจาฮานั่นเองนะครับผมนะก็คืออยากจะแบบเขาเรียกว่าอยากจะกร้าวใจมาก <laughs> นะประมาณนี้ต้องหาเจอได้ผมก็คือยูริและเอลิซาเบธเนี่ยมีประสบการณ์ตามหาใครบางคนอย่างจริงจังครับผมนะ นิสัยตรงกันข้ามก็คือยูริกับ ยูริเนี่ยก็คือหุนหันพลันแล่นสุดๆต่างจากตาลุงคิงนั่นเองนะครับนะ สู้ยับชีเก่งก็คือยูริกับเขาเรียกว่ายูริเนี่ยช่ำชองการต่อสู้เองต่างจากตาลุงคิงที่ระยะไกลครับผมไม่ทราบอายุก็คือยูริกับ ตาลุงคิงเนี่ยไม่อาจคาดเดาจากอายุด้วยภายนอกกันเองฮะ เดี๋ยวคิงอ่ะ100 กว่าปีอย่าบอกนะ อย่าบอกนะยูรินี่100 กว่าปีเหมือนกันบ้าบอนะเดี๋ยวจะใช่ก็ได้นะ นะครับผม นะเป็นยูริจาฮัสเองนะฮะ มาดูภาพครับผม ฟังเสียงดูเหมือนเปล่า
最初とか最強とかそういうのは興味ないから。誰かを好きになるのに理由なんてある？
小言はお断り。どうせ好きにやらせてもらうから。
โอเคผมมาดู motion กันผม motion กันตกลง เฉยเฉยเฉยปฏิเสธ ไม่ค่อยแสดงสีหน้าเท่าไหร่นะคนนี้เฮ้ยเศร้าน่ารักว่ะ เศร้าหนูน้องเศร้าอ่ะ <laughs> โกรธ โอ้โกรธนี่กำปั้นชัดๆเลยเขาตกใจ อ๋อตกใจยี่เหรอ นะผมชอบการโกรธมากผู้ที่กำปั้นเลยนะฮะ โอเคผมก็จบไปแล้วกับน้องยูรินั่นเองนะครับ แล้วมาตัวสุดท้ายนะครับผม นะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก จาฮาร์ดอีกแล้วนะครับผมนะข้อมูลจาฮาร์ด ชื่อนี้จริงเหรอ ถามจริงนะครับผม มาดูนะผมนะครับเอกลักษณ์กันก่อนนะครับผมเอกลักษณ์ก็คือผู้เดินบนเส้นทางแห่งราชันนะครับผมเมื่อเราต่อสู้เนี่ยไม่เอฟเฟกต์เครื่องหมายความสงบแก่ตนเองเวลาหนึ่ง turn นะครับนะเมื่อถอดเครื่องหมายแห่งความสงบเนี่ยจะว่าเอฟเฟกต์พลังน้ำศักดิ์สิทธิ์แก่ตนเองเวลาหนึ่ง turn นะครับและเมื่อถอนพลังน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะว่าเอฟเฟกต์การตัดสินใจของราชาแก่ตนเองเวลา5 turn นะครับผมอีกทั้งจะเพิ่ม stat ตนเองเนี่ย 7%ต่ออสุภพองไม่รู้หัวพันที่เข้าร่วมต่อสู้1คน นะครับเครื่องหมายความสงบก็คือ damage ที่อสูรพวกพ้องไม่ดูพันได้รับเนี่ยลบ 30% นั่นเองนะครับผมกันรับไปเลยนะฮะ ก็คือเป็นตัวที่เน้นเกี่ยวกับแบบพันแม่ดาบุนั่นเองนะครับนะ นะครับมาดูทำท่ากันก่อนครับผม Needle สีทองแห่งเกาะเล่นลับครับผมก็คือสร้าง damage 410% ของพลังโจมตีกับศัตรู1รายหอกแสงนะครับเพิ่มตัดจกร3เท่าเมื่อใช้ skill พลังโจมตีตนเองบวก 40% มึงจะแรงไปไหน <laughs> ก็คือเพิ่มจากจกร3เท่าไม่พอเพิ่ม damage อีก 40% แรงชี้เชี่ย นะครับนะแล้วก็ เลคาลิคัสครับผมก็คือสร้าง damage 210% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดศัตรูทั้งหมดนะทะลวงเลยก็คือพลังโจมตีข้อ2เท่านั่นเองนะครับนะอย่าแรงไปไหนเพื่อน คอสมอสที่2นะครับนะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage critical 70%แก่ตนเองเวลา2 turn แล้วสร้าง damage 310% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด summon และมอบเอฟเฟกต์ทรหดแก่ตนเองเวลา1 turn ก็คือเพิ่ม damage critical 3เท่าผลก็คือพอฟิตจะไม่ลดน้อยกว่า1นั่นเองนะครับนะ เรามาดูท่ากันก่อนแล้วกันนะครับ นะก็คือจางฮาร์เนี่ยมี skill ที่สามารถสร้าง damage รุนแรงตาม damage critical และอัตราจเกาะของตนเองบอกเลยว่า skill นี้คือมึงจะแรงไปไหน มาดูกันนะ ตุ้มโอ้โห ก็แรงอะแรงอยู่นะ ตัวแล้วหนึ่งเกิน10,000ถือว่าแรงมากอ่ะโอ้โหแล้วสองกับหมื่นก็แรงแรงจริงแรงจริงแรงจัง แรงจริงแรงจัง 35,000เลยอะ แรงเกิน โอ้โหแรงเกินเพื่อน แต่เฮียชื่อแปลกมากข้อมูลจาฮาร์ด ถ้าชื่อกิจดาต้าจาฮาร์ดถูกปะ อ่ะมาดูกัน
褒めてやろう。
อือหืออ่ะทำไม่ตายมาดูกัน จักรวาลใช่ไหม โอ้โห
愚か。
ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์
すべての冒険家が王になれるわけではない。
โอ้ โอ้โหทับซ้อน เชี่ยแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใครได้ตัวเดียวถือว่าถ้าวันเป็นแบบตัว damage ก็ถือว่าแรงนะ แล้วสำหรับสายสีเขียวอะ ถ้าเล่นความไม่ระบุนี่คือผมบอกเลยว่าแบบอีกฝ่ายนี่คือ ตัวแตกหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะ โอเค
愛する者
มาอัพเรลกันก่อนนะผมว่า
この手で
เฮียแกจะพูดอะไรบ้าง
この世界は俺に頭が足りるだろう。
อ่ะมาดูกัน มาเฮียจะพูดอะไรบ้างนะมาดูกัน
愛する者など
เคชุดจังเท่
この手で消し去った。この世界は俺に頭が
อือหือ เห็นไหมมันยังไม่พอไอ้หนุ่ม
愛すいや、この世界は俺に
อือหือมาแล้วมา ดูแล้วผมว่า
愛するものなどない。
โอเค
この手で消し去った。
คนสร้างการเป็นราชาคือการลบเลือนสิ่งรอบข้างเหลือเพียงลำพังบนโลกใบนี้ผู้เดียวที่ทรงประกายจนได้ขึ้นเป็นราชาในที่สุด ฉันคือจาฮาร์ดราชาแห่งหอคอยนี้ยังไงเล่า
この世界は俺に頭が垂れるだろう。
อือหือ อย่างเฮิร์ดโอเคผมมาดูชุดกันก่อนนะผมว่าชุดมีอะไรบ้าง เด็ดเคชุดอย่างเท่เลยตัวนี้ รับชุดไปชุดแรกก่อนชุดแรกคือ ร่องรอยของขาอ่อนไม่ใช่ <laughs> ร่องรอยของราชาครับผมนะเราเป็นผู้บุกเบิกที่ยิ่งใหญ่มีเสื้อคลุมด้วย แล้วก็เป็นเด็ดเค อัศวินแสงครับผมนะเป็นนี้แล้วกัน อัศวินแสง
愛するものなどない。
ครับอาวุธก็คือเป็นถุงมือผมก็คือถุงมือสีดำกับ
この手で消し去った。
ถุงมือแปลงประกาย
愛する
แต่ว่าเน้นถุงมือครับไม่ได้เน้นดาบดาบก็คือเป็นดาบของมันอยู่แล้วครับผม
この手で消し去った。
มาดู beauty ผมมาดู beauty 2อันนะก็คือเป็นสมุนพื้นฐานกับ ซองเกียร์ซองประกายนะครับผมนะตามนี้เอาแต่เอาชุดดีกว่า ครับผมต่อไปอุตสิทธิ์ผมอุตสิทธิ์ก็คือเป็นถุงมือเศษเสี้ยวจักรวาลนะครับผมนะ ก็คือ ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์เครื่องหมายความสงบเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์พระนาศักดิ์สิทธิ์เอฟเฟกต์การเจของราชาเนี่ยที่ติดตนเองถูกถอนจะถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดตนเอง Holy shit แม่ง บอกเลยว่าถ้าอีกฝ่ายเล่น debuff อะตัวนี้แทบไม่เป็นอะไรเลย โอ้โหแม่งยางโหด นะครับผมก็ถือว่า ใส่แม่งเลยแล้วกัน นะใส่แม่งเลยแล้วกัน
愛する者のこの手で消し去った。
โอเค นะครับก็ตามนี้มาดูว่าผมว่ามีใครบ้างครับผมเผ่าพันธุ์ไม่ระบุผมเพศชายอายุมันเกิดส่วนสูงน้ำหนักบุเลือดไม้ระบุนะครับผมคนพากย์ก็คือฮิโรมุมิเนตะนะครับผมก็ แล้วก็คนก็มีภาคที่อาจจะคนทุกคนอาจจะรู้ว่าเป็นไคโตะนะจากเรื่องโบรูโตะนะครับผมแล้วก็เป็นยาโทระนะครับผมจากเรื่องบูเพยอตนะครับผมแล้วก็มีเรื่องอื่นที่ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เช่นเคจาก เทคโนโลยนะครับผมแล้วก็ลูอิสจาก ฟูซอฟบอยฟูชอบอยนะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะ ดูผมประสานนะผมสีทองนะผมจาฮานและเบโรดัสเนี่ยก็คือมีผมสีทอง มันต้อง ขอบคุณที่ให้ข้อมูลมานะครับ <laughs> ว่าผมสีทองนะความแข็งแกร่งที่เหนือชั้นก็คือจาฮานและเบโรดัสเนี่ยก็คือมีความแข็งแกร่งที่เหนือชั้นนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของราชาก็คือจาฮานและเมเรดัสเนี่ยก็คือมีคุณสมบัติของราชามาตั้งแต่เกิดนั่นเองครับผม อาวุโสกว่าที่เห็นก็คือจาฮาและเมลินเนี่ยมีชีวิตอยู่นานกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมนะ อดีตที่เป็นความลับก็คือจาฮาและเมลินเนี่ยมีอดีตที่เป็นความลับนั่นเองครับผมกับมั่นใจในตนเองจาฮาและเมลินเนี่ยคือวินาทีที่ผ่อนคลายและมั่นใจอยู่เสมอนั่นเองนะครับนะ artwork เป็นไง นะครับตามนี้ก็ค่อนข้างสวยอยู่ นะครับมาดูเสียภาพกัน
誰かが冒険しようと言ってくれたら、世界の果てまでついていきたい気分だ。外の俺がどんな存在なのか知らないようだけど、この世界が俺に頭を垂れるだろう。
โอเค แล้ว motion กับ motion เป็นยังไงตกลง ตกลงนี่ตกลงนะ แบมีแบบชูนิ้วด้วยไม่เอาไม่เอานะ นี่เศร้าวะเนี่ย โกรธดิ ซุปเปอร์ไซย่าจะชัด แล้วก็ตกใจ ฮะ ตกใจอย่างน่ารักเลยสัน โอเคครับผมนี่คือจานั่นเองนะครับโอเค ก็ครบไปทั้ง3ตัวละคร เรียบร้อยนะครับนะ โอเคก็อาจจะ มาเป็นหน้านี้กันนะผม โอเคนะครับถ้าชอบไปลืมกดไลค์
最初とか最強とか、
กด Subscribe ครับผมสำหรับ
そういうのは興味ないから。
part นี้ ก็คงจบไปกับ collab Crossover นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนะเดี๋ยว part หน้าก็จะมานะครับ เมียเชลดิส ต้องเสียเพชรอีกแล้วครับผมนะโอเคผมสำหรับ part นี้ลาครับผมสวัสดีครับ ใช่